สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องเล่าที่น่าสนใจมากเรื่องหนึ่งจากทางใต้ของลาวมาฝากกันค่ะ
ครับผม ได้ยินมาเหมือนกัน เป็นเรื่องเกี่ยวกับสถานที่ลึกลับใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เขาเรียกว่าหมู่บ้านลับแล คือไม่มีในแผนที่นะคะ หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
แต่ถ้าบังเอิญหลงเข้าไปนี่ ก็คือเจอทางเข้า แต่หาทางออกไม่ได้
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็มีกฎสำคัญมากๆอยู่ข้อเดียว ข้อเดียวจริงๆ คือห้ามโกหกเด็ดขาด
โอ้โห แค่ข้อเดียว แต่ดูเข้มงวดมาก เรื่องนี้มาจากพอดแคสต์ หมู่บ้านลับแล ถ้าหลงเข้าไป อย่าโกหกเด็ดขาดสินะครับ
ใช่แล้วค่ะ เรื่องมันเริ่มจากผู้ชายคนหนึ่งชื่อจันค่ะ เป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดานี่แหละจากแขวงอัตตปือ
ครับ แล้วเขาก็เข้าป่า
ใช่ค่ะ เข้าป่าไปส่องสัตว์ตามปกติของเขา แต่คราวนี้เกิดพลัดหลงเข้าไปลึกกว่าเดิม เยอะเลย
หลงจนไปเจอสิ่งที่ไม่น่าจะมีอยู่จริง
ใช่ค่ะ ไปเจอกับหมู่บ้านแห่งนี้เข้าโดยบังเอิญเลย
แล้วลักษณะหมู่บ้านที่ว่านี่เป็นยังไงครับ ตามที่เขาเล่ามา
คือมันดูเหมือนหลุดไปอยู่อีกยุคสมัยเลยค่ะ ไม่มีไฟฟ้าใช้ ไม่มีรถยนต์ แบบว่าสิ่งอำนวยความสะดวกที่เราคุ้นเคยนี่ไม่มีเลย
แต่บรรยากาศกลับดูสงบ ผู้คนก็ดูเป็นมิตร
ใช่ค่ะ ดูสงบดูเป็นมิตรมากๆ แล้วจันก็ได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อคำล่า
อ๋อคำล่า คนนี้เองที่ต้อนรับแล้วก็พาจันเข้าไปในหมู่บ้าน
ค่ะ แล้วคำล่านี่แหละค่ะ ที่บอกกฎสำคัญข้อนั้นกับจันไว้อย่างชัดเจนเลย
กฎที่ว่า อยู่ที่นี่ ห้ามโกหก
อือหือ ฟังดูเหมือนจะง่ายนะคะกฎข้อเดียวเอง
ครับ ดูเหมือนง่าย แต่กลับกลายเป็นประเด็นหลักของเรื่องทั้งหมดเลยนะ เพราะจันนี่เองที่ไปทำผิดกฎข้อนี้เข้า
ใช่ค่ะ จุดเปลี่ยนมันมาถึงตอนที่จันเผลอโกหกมีเรื่องเล็กน้อยมากด้วยนะ
เรื่องกล้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ คือเขาหิวมากจนแอบไปหยิบกล้วยในครัวมากินลูกหนึ่ง
ครับผม
แล้วพอคำล่าเข้ามาถาม ยิ้มยิ้มถามว่าเห็นกล้วยไหม จันก็ตอบปฏิเสธไป
โกหกไปว่าไม่เห็น แค่นั้นเอง
แค่นั้นเลยค่ะ
แล้วผลลัพธ์ก็คือ โอ้โห ตามเรื่องเล่าคือมันเกิดขึ้นทันทีเลย
ใช่ค่ะ รอยยิ้มของคำล่าหายไปเลย เปลี่ยนเป็นแววตาเย็นชา แล้วก็พูดว่า
คนที่โกหกไม่มีสิทธิ์อยู่ที่นี่
ค่ะ แล้วจันก็เหมือนหมดสติไป
ตื่นมาอีกทีก็อยู่กลางป่าคนเดียว หมู่บ้านหายไปแล้ว
น่ากลัวเหมือนกันนะคะ มันทำให้เราต้องกลับมาคิดเลยว่า ตกลงแล้วหมู่บ้านนั้นคืออะไรกันแน่
นั่นสิครับ มันมีอยู่จริง หรือเป็นแค่แบบว่าภาพลวงตา หรือเป็นมิติอื่น
หรืออย่างที่ในเรื่องเขาตั้งข้อสังเกตไว้นะคะว่า อาจจะเป็นกับดักของวิญญาณ
ก็น่าคิดนะ